นี่ครับ คลิปวิดีโอนี้นำเสนอท่าเรือสาทรสังกัดกรมเจ้าท่ากระทรวงคมนาคมครับ ท่าเรือสาทรเนี่ยถือได้ว่าเป็นหนึ่งในท่าเรือที่สำคัญที่สุดในส่วนของท่าเรือรับส่งผู้โดยสาร บนพื้นที่ของแม่น้ำเจ้าพระยาครับที่เริ่มมาตั้งแต่ ท่าน้ำปากเกร็ดหรือท่าเรือปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีไปสิ้นสุดที่ ท่าเรือวัดราชสิงขรในกรุงเทพมหานครครับในเขตพื้นที่ของเขตบางบอนกรุงเทพมหานคร การบันทึกคลิปวิดีโอครับก็ควรกระทำการด้วยความระมัดระวังครับแล้วก็ผู้เผยแพร่เนี่ย ยังคงดำเนินการด้วยความระมัดระวังอยู่เช่นเคยครับสิ่งที่ทุกท่านได้เห็นอยู่นี้นี่คือ ชานชาลาเรือข้ามฟากครับคำว่าเรือข้ามฟากเนี่ยหมายถึงเรือที่ สามารถข้ามฟากระหว่างฝั่งหนึ่งครับไปอีกฝั่งหนึ่งครับ ก็คือฝั่งธนบุรีไปจนถึงฝั่งพระนครหรือฝั่งพระนครไปจนถึงฝั่งธนบุรี แล้วผู้เผยแพร่เนี่ยจะนำเสนอให้ดูเป็นตัวอย่างสักประมาณ หนึ่งครับสำหรับ ในส่วนของเรือข้ามฟาก คลิปวิดีโอนี้ความยาว 20 นาทีอย่างมากครับ นี่ครับ ให้ทุกท่านได้เห็นตามนี้ครับนี่คือ โต๊ะนี้ครับนี่คือโต๊ะประชาสัมพันธ์แล้วก็โต๊ะจัดจำหน่ายบัตรโดยสาร ทางโดยสารไปขึ้นเรือเนี่ย จะอยู่บริเวณตรงนี้ครับนี่ครับ นี่คือตรงอาคารแล้วก็ลงไปทางนี้ครับ เมื่อออกจากเรือก็ประมาณนี้ครับอันนี้ต้นไม้บังครับ คลิปวิดีโอนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับความยาวอยู่ที่ 20 นาทีอย่างมากครับ และการนำเสนอเนี่ยนำเสนอด้วยความระมัดระวังครับ นี่คือเรือข้ามฟากครับ นี่ครับ นี่คือเรือข้ามฟากครับเรือลำนี้ครับสามารถบรรทุกผู้โดยสารได้ถึง60 คนครับ ตรงสีที่ทุกท่านได้เห็นอยู่นี้นี่คือ ชานชาลาลอยน้ำเป็นทุ่นครับ ไปแล้วครับสำหรับเรือข้ามฟากครับ และตรงนี้ครับด้านขวามือที่เป็นศาลาไทยนี่คือท่านี่คือน่าจะเป็นศาลาริมน้ำครับ และในช่วงหน้าเนี่ยผู้เผยแพร่จะนำเสนอท่าน้ำท่าเรือตรงบริเวณที่เป็นท่าเรือโรงแรมกับ เรือแม่น้ำเรือโดยสารเจ้าพระยาครับ เรือของบริษัทไทยสมายโบทจำกัดครับนี่เป็นตัวอย่างก่อนครับว่านี่คือ ที่เป็นเรือทรงไทยหรือเรือทรงไม้เนี่ยสีไม้เนี่ยจะเป็นเรือโรงแรมครับ เรือที่มีเอกลักษณ์ครับนี่คือ ก็จะเป็นเรือโดยสารประเภทหนึ่ง เพราะผมอยู่ที่แม่น้ำเจ้าพระยาครับในเขตของ เขตบางรักกรุงเทพมหานครครับ นี่คือเรือโดยสารของบริษัทไทยสมายโบทจำกัดครับเดี๋ยวจะนำเสนอให้ทีหลังครับนี่คือ ป้ายที่บ่งบอกถึงความระมัดระวังในการใช้บริการ ตรงนี้นี่คือที่ผมอยู่เนี่ยนี่คืออาคาร ของอาคารผู้โดยสารเรือข้ามฟาก ตรงนี้เป็นทุ่นเรือครับ และตรงนี้เป็นเรือหางยาวครับ สามารถข้ามฟากได้ครับ นี่คือบรรดาผู้โดยสารที่มา ด้านบนที่ทุกท่านได้เห็นอยู่นี่ครับนี่คือ สะพานรถไฟฟ้าของรถไฟฟ้า BTS สายสีลม ระหว่างสถานีสะพานตากสินซึ่งจะอยู่ทางฝั่งที่ผู้เผยแพร่บันทึกแล้วก็ สถานีกรุงธนบุรี ในฝั่งธนบุรีของกรุงเทพมหานครนี่คือ ฝั่งตรงข้ามครับซึ่งอยู่ทางฝั่งธนบุรีครับ นี่คือเรือด่วนเจ้าพระยาครับเรือธงสีส้มครับ แล้วจะนำเสนอให้ดูครับ อันนี้คือเรือ ก็แสดงว่าเรือลำนี้ครับไม่ได้จอดรับส่งผู้โดยสารหรือจอดระยะไกลครับ ท่าเรือนี้ครับถือได้ว่าเป็นท่าเรือที่ มีเรือทุกขนาดเนี่ย จอดรับส่งผู้โดยสารครับสักครู่เดียวครับ นี่คือการรับส่งผู้โดยสารของเรือหางยาวครับ เรือข้ามฟากที่เป็นเรือหางยาว ในฝั่งนี้ครับผู้เผยแพร่จะนำเสนอประมาณ 10-15 นาทีอย่างมากครับ ในเบื้องต้นในใจดูตรงที่เรือข้ามฟากก่อนครับ ชานชาลา ที่เห็นอยู่นี่เป็นชานชาลาลอยน้ำครับสามารถลอยอยู่เหนือแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็จะมี อุปกรณ์ที่ช่วย ป้องกันไม่ให้ผู้โดยสารเนี่ย ได้รับอันตรายครับและแต่ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้รับอันตรายนี่ครับมีห่วงยางอยู่ครับ ผมจะให้ทุกท่านได้ดูว่าการโดยสารของเรือเนี่ย <coughs> การโดยสารทางน้ำหรือการโดยสารโดยใช้เรือเนี่ย เขามีวิธีในการ ให้บริการหรือมีวิธีรับส่งหรือมีวิธีโดยสารอย่างไร นี่ครับเมื่อรับส่งผู้โดยสารแล้วเสร็จ แล้วก็จะทำการออกจาก ท่าเรือที่ผมยืนอยู่นี่คือท่าเรือสาทรครับ นี่คือเรือโรงแรมครับของโรงแรมฮิลตันครับ นี่คือเรือท่องเที่ยวครับของบริษัทเรือด่วนเจ้าพระยาจำกัด เป็นเรือหางยาวครับก็ ลักษณะการเดินทางก็จะไปแต่ละฝั่งฝั่งเดียวกันคือฝั่งพระนครหรือไม่ก็เป็นฝั่งธนบุรีครับอยู่ที่ว่าเขาจะให้บริการหรือรับส่งอย่างไรครับนี่คือ มันจะเป็น เรือของบริษัทเอกชนครับที่ให้บริการเฉพาะครับ ด้านซ้ายมือเนี่ยจะไปทาง วัดวรท่าเรือวัดวรจันยาวาสกับท่าเรือวัดราชสิงห์ครับ นี่คือตัวอย่างการโดยสารของ เรือข้ามฟากบนแม่น้ำเจ้าพระยาครับ เดี๋ยวจะนำเสนอเรือโดยสารทั่วไปที่ให้บริการเป็นการทั่วไป นี่ครับนี่คือทางที่จะโดยสารทางเรือแล้วก็ทางที่ออกจากการโดยสารทางเรือ นี่คือเรือข้ามฟากครับ ในนาทีที่10เนี่ยผู้เผยแพร่ขอยุติการนำเสนอในส่วนของ อาคารผู้โดยสารเรือข้ามฟากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วก็จะนำเสนอ ในส่วนของอาคารผู้โดยสาร เรือโรงแรมกับเรือทั่วไปที่ซึ่งก็ผมจะเรียกว่าเรือด่วนเจ้าพระยากับเรือของไทยสมายโบทอ่ะนั่นคือเรือโดยสารทั่วไปครับนี่คือ เรือหางยาวข้ามฟากครับเวลารับส่งผู้โดยสารเนี่ยจะสามารถ มาจอดเทียบชานชาลาลอยน้ำได้ตรงนี้ได้ครับ นี่คือตัวอย่างของเรือโดยสารข้ามฟากครับแล้วก็อาคารผู้โดยสารเรือข้ามฟาก เพื่อความปลอดภัยครับเดี๋ยวผู้เผยแพร่จะขอทำการใช้มือปิดก่อนครับแต่ว่าก่อนที่มือจะปิดเนี่ย รู้สึกว่าจะเห็น การบันทึกคลิปวิดีโอครับควรดำเนินการอย่างระมัดระวังอย่างยิ่งครับเพราะว่า อยู่ในเขตพื้นที่ของการโดยสารทางน้ำครับอาจได้รับความอันตรายครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกหนึ่งลำครับว่า เขารับส่งกันยังไงครับก่อนที่ จะได้นำเสนอในช่วงต่อไปครับ ซึ่งผู้เผยแพร่จะนำเสนอที่เป็นเรือโดยสารมัน เรือโดยสารเจ้าพระยากับ เรือของไทยสมัยโบสถ์แล้วก็เรือตุโรงแรม นี่ครับลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับ ท่าเรือสาทรเนี่ยอยู่ในเขตพื้นที่ของเขตบางรักกับเขตบางคอแหลมกรุงเทพมหานครครับ โดยมีกรมเจ้าท่ากระทรวงคมนาคมเนี่ย เป็นเจ้าของและเป็นผู้กำกับดูแลและให้บริการครับ ผู้โดยสารบางคนเนี่ยแม้แต่ผู้โดยสารที่เป็นเด็กอ่ะ จะมีเสื้อชูชีพครับให้เช่ายืมหรือมีเป็นของตัวเองก็ดีเหมือนกันครับ ให้ใส่ไว้ครับเผื่อจมน้ำขึ้นมาเนี่ย จะได้ช่วยเหลือได้ในจะสามารถช่วยชีวิตได้ในระดับหนึ่งครับนี่คือเรือโดยสารของ เรือด่วนเจ้าพระยาครับ ไปแล้วครับสำหรับเรือหางยาวครับ ถ้าเรือสาทรนี้สามารถ <coughs> เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า BTS สายสีลมที่สถานีสะพานตากสินได้ครับซึ่งอยู่ข้างหลังของทางผู้เผยแพร่ครับ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับว่า เรือที่รับส่งผู้โดยสารเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ย นี่ครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยได้ทำการ ส่งผู้โดยสารออกจากท่าเรือครับคราวนี้รับผู้โดยสารออกจากท่าเรือแล้วครับ เมื่อกี้ ส่งเข้าสู่ท่าเรือนี่เป็นการ รับเข้าสู่เรือครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าครับก็เป็นอันว่าเดี๋ยว ท่าเรือสาทรเดี๋ยวจะมีภาค2ครับภาค2เนี่ยจะนำเสนอ เรือโดยสารของบริษัทเรือด่วนเจ้าพระยาจำกัดหรือบริษัทครอบครัวเจ้าพระยาจำกัดครับ เรือโดยสารไทยสมายโบ๊ทครับ แล้วก็เรือโรงแรม เนื่องจากผู้เผยแพร่เนี่ยนำเสนอให้ดูอย่างเป็นละเอียดอย่าง ละเอียดหน่อยครับนี่ครับวิธีการ ใช้บริการก็จะเป็นแบบนี้ครับ เรือแบบนี้ครับถ้าโดยสารได้เนี่ยก็ควรจะโดยสารด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่งครับเพราะมีขนาดเรือที่เล็กและมี ความสามารถในการ เรือเนี่ยมีความสามารถในการบรรทุกในปริมาณที่จำกัด ในตอนหน้าเนี่ยจะนำเสนอเป็นตอนที่2ครับซึ่งจะนำเสนอตรงบริเวณตรงนี้ครับ เนื่องจากเป็นท่าเรือที่มีขนาดใหญ่อยู่พอสมควร เพราะว่าเนื่องจากกลัวว่าจะนำเสนอยาวมากครับ จึงขอให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมในตอนที่2ติดตามรับชมให้ได้ในตอนที่2ก็แล้วกันครับเพราะว่า ตอนที่2เนี่ย จะนำเสนออีกครับ ด้วยความขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งจากทางผู้เผยแพร่ครับ นี่คือเรือหางยาวอยู่เช่นเคยครับ อาคารผู้โดยสารเรือข้ามฟากเนี่ยจะมีให้บริการเรือหางยาวกับ <coughs> เรือข้ามฟากขนาดใหญ่ซึ่งจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับถ้าไม่ผิด โปรดติดตามรับชมได้ใหม่ในตอนหน้าครับหรือในตอนที่2ครับ ที่ท่าเรือสาทร สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมกันไปก่อนครับขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้ติดตามรับชมสวัสดีครับ แล้วก็มีปิดท้ายด้วยครับนี่ครับ นี่คืออุปกรณ์ที่เขาเรียกว่าเป็นไม้เกี่ยวครับเกี่ยวเพื่อไม่ให้เรือเนี่ยหลุดออกจากฝั่งครับหรือการไว้ไม่ให้ผู้โดยสารเนี่ย ห่างออกจากเรือหรือออกห่างออกจากฝั่งโดยเด็ดขาดครับเพื่อความปลอดภัย เขาจะใช้แบบนี้ครับจับแบบนี้แล้วก็เกี่ยวเข้าไป เพื่อกันไม่ให้เรือเนี่ยออกห่างจากท่าเรือ และเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้โดยสารเนี่ยตกเรือ แล้วก็จะทิ้งท้ายด้วย เรือลำนี้ครับซึ่งเป็นเรือข้ามฟากแล้ว <coughs> เป็นเรือขนาดใหญ่ ขอบคุณมากครับ